คุณผู้ชมครับวันนี้มาชวนจับตาความเคลื่อนไหวทางการเมืองครับวันนี้มีหลายเรื่อง
ค่ะ
มีคดีใหญ่ๆที่เราต้องตามกันหลายคดีหัวเลือกสวแน่ๆที่เป็นมหากาพย์นะครับงวดเข้ามา
แน่นอน ค่ะ
13 มิถุนายนนี้ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจของคุณทักษิณกำลังจะมีความเคลื่อนไหวแล้วก็รวมไปถึงสัปดาห์นี้ครับต้องจับตามากๆพิจารณาวาระแรกงบประมาณรายจ่ายประจำปี 69 สภาวันพุธนี้ 28 พฤษภาคมครับ
หลากหลายประเด็นการเมืองทีนี้ก็เลยไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนค่ะ โดยซูเปอร์โพลเข้าไปสำรวจมาคุณผู้ชมเชื่อไหม 81.9% บอกว่าเบื่อการเมือง
อืม ครับ
มีแต่เรื่องของผลประโยชน์
สูงมากเลยนะ
81.9% เลยนะคุณผู้ชม
ครับ
ทีนี้ในขณะที่ 75.4% ก็สูงเหมือนกัน บอกว่ารู้สึกเหมือนถูกหลอกซ้ำซาก
อืม
วิกฤตการเมืองเลือกตั้งไปก็ไม่มีผลอะไร
โอ้โฮ
อันนี้คือความคิดเห็นของประชาชนที่สะท้อนออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของการเมืองในปัจจุบันการเมืองสถานการณ์ร้อนๆในตอนนี้คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยค่ะ
ครับ อืม ครับ
อากาศจะร้อนแค่ไหนก็ยังแพ้โปรโมชั่นร้อนแรงจากโมโนแม็กอัปเดตใหม่ทุกสัปดาห์ ในราคาเพียง 89 บาท ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True d t แทกดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก